ดิเพื่อน มันจะเจออะไรบางอย่างวะ
อะไร
แป๊บนึงนะเพื่อน
ยัดกอไผ่เข้าไปเรื่อยๆใช้เวลานะครับในการอยู่ในกองไฟอันนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเริ่มมีอาการที่หงุดหงิดแล้วนะครับ
ที่พี่ๆเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ ไม้เนื้อแข็งที่ลุกเป็นไฟนะ
ใช่
นี่คือไม้ไผ่ แบบนี้เลย
ดูครับ
โอ้
สุกป่ะเพื่อน สุกหมดป่ะ
นี่มันน่าจะไก่พันข้าวเหนียวอะ ดูทรงแล้วสุกแล้วแต่ว่ามัน
เหนียวเกินโอ้โห
โอ้
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเข้ามาในป่าเขตแดนนะครับซึ่งการปกครองของรัฐกะเหรี่ยงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่าดิบชื้นจริงๆเลยนะครับผมก็จะมีพวกทากเนี่ยจำนวนมากเลยนะในช่วงหน้าฝนนะวันนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยเดินทางมานะครับจะมีฟ้าเนี่ยร้องเป็นระยะระยะนะแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดครึ้มเลยนะครับผมก็พื้นที่ที่ผมเนี่ยจะมาในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้สร้างกระต๊อบไว้นะครับในบ้านป่าแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งใช้เวลาเนี่ยประมาณสัก
ต้องสองคน
2-3 เดือนแล้วที่ไม่ได้กลับเข้ามาดูเลยนะครับว่ารูปร่างหรือว่าสภาพเนี่ยยังคงเดิมหรือเปล่านะวันนี้ก็มาใครไม่ได้นะครับมากับคนที่ร่วมทำกับผมด้วยนะครับผมนี่
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมพุทธนะครับผมถึงวันนี้เนี่ย ผมกับดิดนี้ได้คุยกันไว้อย่างเนิ่นนานมากที่จะกลับเข้ามายังบ้านป่านี้นะครับ
ใช่
วันนี้นี่เรามีโอกาสที่เข้ามาสักทีนึง
ใช่ครับผมก็มารอลุ้นนะครับก็ทริปนี้เนี่ยจะเป็น3 วัน 2 คืนนะครับในการใช้ชีวิตในบ้านป่าแห่งนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะมาต่อเติมหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนบ้างเนี่ยก็รอทุกคนมาติดตามดูได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมกับเพื่อนพุทธเนี่ยก็จะขอตัวเดินทางไปก่อนนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาออกเลยนะเพื่อน
อืมเอาออกแล้ว
โอ้หนามทั้งนั้นเลยเหมือนไม่มีคนอยู่
อืม
ไม่มีใครเคยเผากันด้วย
อันนี้ไม่ใช่เชื้อรานี่หว่าดิ
มอดลงทั้งนั้น
มอนแมงเจาะไม้ไผ่เหมือนกันนะ ฝนตกสบาย หลบได้อยู่
ฝนสาดมาเลยตรงนี้สาดฝนสาด
อืม
หนทางที่เราเนี่ยกลับมาตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าคราวนี้เนี่ยรกมากทุกคนโอ้เราต้องแหวก พวกเขาเรียกว่าอะไรต้นใบปอซ่าล่ะ
ใช่มันจะเป็นพวก
พวก
ต้นหญ้าแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะ
หญ้า ใช่ใช่เราต้องแหวก
ใช่
แล้วก็บางจุดเนี่ยจะเป็นร่องห้วยเก่าเลยทั้งหมดดูดิความลึกของมันอะขาผมเนี่ยเปียกไปครึ่งหนึ่งเลยนะดูเลย
ก็คือบางช่วงบางตอนที่เราเดินขึ้นมานี่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆได้ดูไปนะ
ใช่ใช่คือมันแฉะมาก
กว่าจะมาถึงตรงจุดเนี่ย
แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยผมดูสภาพนะครับเหมือนยังไม่มีใครขึ้นมาพักนะเพราะ ไอ้นี้เนี่ยไผ่อะไรเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ต้นหวาย
ต้นหวายหนามเนี่ยที่เราเอามาวางไว้ตรงบันไดเนี่ยมันยังไม่โดนเอาออกนะทุกคนคือมันอยู่สภาพเดิม
อืม ใช่ครับ สภาพเดิม
คาดว่าจะน่าจะไม่มีคนเข้ามาใช้งานนะแล้วก็ข้อเสียนะครับทุกคนในการสร้างที่พักด้วยไม้ไผ่เนี่ยผมจะบอกเลยว่าจุดประสงค์หลักเลยนะครับผม
ใช่
นี่มันจะมีพวก มอดนะครับพวกแมลงพวกมอดเนี่ยมันชอบมาทำร้ายนะครับมันมากินนะครับทุกคนกิ
ตัวมอด มอดมันกินไม้ไง
นไม้นะครับทุกคนดูเดี๋ยวคุยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับดู นี่ตัวแผ่นยึดกำแพงเราก็โดนแต่
ใช่
มอดแท้ไปหมดแล้วทุกคนดู ตรงนี้
ช่วงไม้ไผ่เป็นลำนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าไอ้ที่ไม้ไผ่ที่เราผ่าซีกนี้เต็มเต็ม
ใช่ใช่ ใช่โดนเยอะนะ
ใช่โดนเยอะ
ตรงนี้เนี่ยพื้นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะหลังคาเนี่ยทุกคนดูดิ
ใช่
มันก็จะมีแต่รอยมอดมากินเต็มไปหมดเลยนะ
ส่วนใบกระเพาะตอนนั้นที่เรามานี่ยังเขียวๆตอนนี้ก็แห้ง
ใช่ใช่ แห้งแห้งหมดแล้วเพราะมัน
แห้งหมดละ อืม
เอาฝนอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่แค่แบบ
ใช่
อะไรตรงเนี้ยมันจะมี ฝนเนี่ยมันจะสาดเข้ามาเนี่ยมัน
ก็ไม่แน่
ต้องทำแนวกันสาดนะใช่
ใช่ต้องทำแนวกันสาด
ถ้าไม่มีที่แนวกันสาดนะฝนมันก็สามารถสาดได้นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เลย นี่คือสภาพก็สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับทุกคน ก็
ปัดกวาดเล็กน้อยก็นอนได้เหมือนเดิม
ใช่ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับเพื่อนพุทธก็จะมากวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะให้ดูมันน่าอยู่หน่อยนะทุกคน
คุณกางเกง โดนช้างร้องไห้โหย แต่ ดิบเพื่อน
หืม
มันจะเจออะไรบางอย่างวะ
อะไร
มึงมาดูดิ
เออ ของใคร
ใครวะ
ไม่รู้ ของใครวะ
แป๊บนึงนะเพื่อน
ของใครวะ ดีดีเว้ย
แสดงว่า มันต้องมีใครมาแหละ
ต้องมีคนมาพัก
อืม
ตอนที่เราเนี่ยกำลังทำความสะอาดพื้นนะทุกคนนี่เพื่อนพุทธเนี่ยทักผมนะครับว่าเจอของใครไม่รู้เหมือนกันนะครับมาไว้ตรงนี้นะทุกคนดูดิ น่าจะไว้แบบหลบฝนนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่
น่าจะหลบฝนนะเพราะพวกตีข้างหรือว่าปืนแก๊ปแบบนี้เนี่ยทุกคนมันไว้ตากฝนไม่ได้นะทุกคน
ใช่
แต่เราดูตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนพักได้แน่
อาจจะเป็นคนที่เที่ยวป่าผ่านมาตรงจุดนี้แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยเหมือนเจอฝนตกหนักหรือเปล่า
ใช่ใช่ อาจไม่แน่อาจเป็นไปได้
อาจจะบังเอิญเป็นไปได้นะ
ใช่ใช่บังเอิญเป็นไป
แล้วก็เขาอาจจะมาหลบ ไอ้ช่วงข้างๆนี้เองเนี่ย
อืม
ซึ่งเมื่อกี้นี่มันมีไม้ไผ่แปะไว้ด้วยนะเว้ยที่กูเห็นเมื่อกี้
อ่า อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้โยนไม้ไผ่ลงไปแล้วนะ
อ่า
เออ
อ๋อเนี่ยเขามาวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนี่
ใช่
มาวางไว้ตรงนี้คือเหมือนมาแอบไว้อะเขาไม่กล้าวางไว้ตรงนี้เผื่อบางทีมีคนเดินไปเดินมานะอาจจะเจอหรือว่าเขาเลยแอบไว้ด้านล่างแล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาปิดอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ ไม้ฟาดตรงนี้แม่งเหยียบบิด ซุมลงไปเลยวะ
ผมเนี่ยกำลังขุดแอ่งน้ำนะครับเพื่อเอาไว้ประกอบอาหารแล้วก็เอาไว้อาบในแอ่งนี้เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้วิธีแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีที่กักเก็บน้ำนะอาจจะดูขุ่นหน่อยนะทุกคนแต่ต้องรอให้น้ำที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยไหล ดันน้ำที่ผมขุดไว้เนี่ยน้ำขุ่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสายไปเองนะทุกคน ก็ขุดนี้เนี่ยเอาความลึกเนี่ยประมาณหนึ่งนะทุกคน คาดว่าประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอต่อไปก็ รอให้น้ำมันใสก็พอแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหาฟืนข้างบนกันก่อน จะรอดหรือจะร่วงก็ต้องมาดูตรงนี้แหละ
อืม
ยัดกอไผ่เข้าไปเรื่อยๆ ก็แห้ง เราเนี่ยใช้เวลานะครับในการอยู่ในกองไฟอันนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเริ่มมีอาการที่หงุดหงิดแล้วนะ เพราะอุปสรรคสำคัญเลยนะในการจุดไฟครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราทำเฉพาะแกงเนี่ยผมบอกเลยว่าเราทั้งสองคนเนี่ยได้ทาน
ป่านนี้นี่กินอิ่มหนำสำราญไปนานละ
ได้ทานข้าวก็ตั้งนานแล้วนะแต่คือวันนี้เนี่ยเราเนี่ยมาจัดแบบอลังการนะทุกคนคือ
ใช่ใช่ <laughs>
อยากหางานยากมากครับในป่าดิบชื้นแห่งนี้นะครับ
ใช่ ชอบหาอะไรที่มันท้าทายท้าทาย
ใช่คือเราเนี่ยได้ย่างไก่ทั้งตัวนะซึ่งไม้ที่เราเอามาเนี่ย หรือว่าหามาเนี่ยมันเป็นไม้ที่อุ้มน้ำนะทุกคนมาหาไม้แก่นยากมากในป่า
หายาก
ดิบชื้นแบบนี้นะซึ่งจะมีน้อยมากครับที่ไม้ที่เป็นไม้แก่นนะมันจะตายคาต้นนะครับทุกคน เราเลยต้องหาพวกไม้เนื้ออ่อนเนี่ยส่วนมากน้อยไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันจะดูดน้ำเยอะนะครับ
ใช่
ซึ่งมันทำให้ ยากในการจุดไฟนะเราเนี่ยพยายามต้องตุ่มไผ่แบบให้เยอะไว้ก่อนนะ
วนกัน ที่พี่ๆเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ ไม้เนื้อแข็งที่ลุกเป็นไฟนะ
ใช่
นี่คือไม้ไผ่ที่เราสุ่ม
ไม้ไผ่เราสุ่มพยายามสุ่มสุ่มสุ่มตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ดูครับ อาการของคนเริ่มโมโหหิวแล้วครับ
นี่ถ้าเป็นพื้นที่ป่าเต็งนี่ไก่ย่างตัวนี้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วคือ
ลงท้องแล้ว
อันนี้เนี่ยความที่เราทำเนี่ยสุกเนี่ยประมาณสัก 1% นะทุกคน
ใช่
คือยังไม่มีตรงไหนบ้างเลยครับโอ้เป็นชั่วโมงกับการอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นชั่วโมงแล้วนะเราไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะได้กินตอนไหนนะ
ยังเลยยัง ใช่ครับ ต้องมาดูกันอีกทีนึง
เราก็ต้องพยายามกันต่อไปนะ โอ้แต่อากาศตรงนี้เราบอกเลยว่าเย็นมากทุกคนเย็น
เย็นเย็นมากี่ครั้งก็เย็นทุกครั้ง
ใช่ใช่ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยกับข้าวของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พวกเราเนี่ยไปล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้วนะครับซึ่งถ้าเราไม่ไปอาบน้ำเนี่ยเราอาจจะอยู่ไม่สนุกนะครับวันนี้เนี่ยเรามาในป่าแล้วเราก็ขอใช้ชีวิตแบบคนป่า1วันนะครับทุกคน
ป่าของแท้บอกเลย
นี่นะครับอันนี้เป็นจานของผมนะครับ <laughs> นี่ผมใช้เป็นแบบกระบอกไม้พายเลยนะ
อืม
ส่วนเพื่อนพูดเนี่ยใช้อันไหน
เนี่ย เป็นถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกใช่ไหมนี่
รักโลกนิดนึง
แล้วก็นี่นะครับเราดูละไก่นี่โหแบบย่างแบบ คิดว่าไม่สุกนะวันนี้เนี่ย
เป็นไก่ย่างที่โคตรใช้ระยะเวลาเลย
ใช่
อืม
ใช้เวลานานมาก2 ชั่วโมงได้อยู่ตัวเดียวนะครับด้วย
นึกว่าจะไม่ได้กินดีซะละ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ที่เพื่อนพุทธเนี่ยไปตำมานะครับผมดูครับ
ใช่
เยิ้มๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแกงที่ห่อมาจากบ้านนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
นี่แล้วก็อันนี้เป็นผักชีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็น้ำพริกที่ห่อมาจาก บ้านเหมือนกันนะครับนี่ก็น่าจะสีสันอร่อยเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนพุทธเนี่ยใช้วิธีคนป่านะครับ เพื่อนพุทธโชว์หน่อยครับ
ก็ ง่ายๆเลย
โชว์เข้าไปครับ
<laughs> แบบนี้เลยครับ
นี่ครับคือมาเป็นคนป่าแล้วต้องทำให้สุดจ้าเพื่อน
ในสุดจริงๆนี่เลย
เฮ้ยไม่ตักให้ก่อนนะ
เอาเลยเพื่อน เนี่ยก็ ไม่มีช้อนครับวันนี้ก็อาจจะผิดพลาดนิดนึง
ใช่ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
อืม ใช่ครับ ไม่อยากจะพูดครับถ้าพูดแล้วเรื่องมันยาวนะ
<coughs> นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเนี่ยกินข้าวกับมือนะครับทุกคนคือผมเนี่ย
ครับผม
จะไม่ได้กินข้าวกับมือนะเพราะผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะวันนี้คือจำเป็นจริงๆนะเลยต้องกินข้าวกับมือนะครับนี่
ใช่
โอ้โหนี่ กับไก่แบบเบ้งๆนะ
มากินข้าวด้วยกันครับพี่
ครับผม เพื่อนพุทธ
ๆจัดเลยเพื่อน
โชว์สักคำดิ
หืม
โชว์สักคำดิ
อะไรวะนี่เหรอไก่เหรอ
ไก่ฉีกเลยฉีกเลย
อืม
เนี่ย
ชิ้นนี้เลย
ดูครับ
โอ้
สุกป่ะเพื่อน
โห นี่มันน่าจะไก่พันข้าวเหนียวอะ
สุกหมดป่ะ
ดูทรงแล้วสุกแล้วแต่ว่ามัน
เหนียวเกินโอ้โห
โอ้
โอ้โหต้องสองคนกระชากอ่ะ
มันสุกแล้วนะแต่ว่ามัน ไก่พันเหนียวนะ
ไก่บ้านนะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเหนียวเหนียวจริง
ก็ต้องมาลองดูกันว่าจะ อร่อยหรือเปล่า
โอเค
โอเคครับ
มา
ต้องออกแรงนิดนึง
ขอแบบสกปรกวันหนึ่งเลย
โอ้ นี้นี่ รักเลยนะ
ทำไมเหนียวจังวะเพื่อน
มันน่าจะ เป็นพันข้าวเหนียวอ่ะ
นี่มา จุ่มดิ
จุ่มดิ อูมามิ
เหนียวได้ใจจริงๆ
โอ้โห ฟันแทบโยก แต่ว่ามันสุกแล้วนะ แต่มันเหนียวอ่ะ
เหนียวจริง
งานนี้อ่ะกล้ามขึ้นแน่นอนเพื่อนมึงเชื่อกู
จิ้ม
แม่ค้าบอกว่าไก่บ้าน นึกว่ายางรัด
เนี่ย
แต่จริงๆไม่ใช่ยางรัดนะนี่คือเนื้อไก่นะครับ แต่ว่าก็กินคู่กับน้ำจิ้มเนี่ยเข้ากันดีมาก
นี่ครับ
แคลหักไหมเพื่อน
กรามเกือบหัก
<laughs> โอ้โห คนสู้ชีวิตอะทริปนี้ บอกเลย
สกปรกมาก
ใช่ มือไม้เนี่ยโอ้โหเหมือน ไปรูด พวกไอ้น้ำมันยางเลย <laughs> แต่ว่าน้ำมันเป็นน้ำมันจากตัวไก่ทั้งนั้น แต่ก็อร่อยกินคู่กับน้ำจิ้มเนี่ย
มดเยอะจัดเลย นี่เอานอนลงได้ป่าวะ ปืนเนี่ยเอาวางก่อนนอนลงก่อน
ใช่ไหม
ให้กูผูกก่อน ให้กูผูกแล้วจะผูกข้างบน กระเป๋าเถิบมาให้หน่อยครับ เบาๆ
หลังจากที่เราทั้งสองคนเนี่ยทานข้าวเสร็จนะทุกคนผมก็ได้มาผูกเปนะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะงงทำไมเราปูฝ้ายอย่างนี้แล้วเราไม่นอนพื้นนะ ถ้านอนพื้นก็นอนได้นะ แต่วันนี้บอกเลยว่านอนไม่ได้จริงๆนะทุกคนคือ มดเนี่ยมาจากไหนไม่รู้นะมันเป็นมดตาหน่อยนะครับ กัดเนี่ยค่อนข้างที่เจ็บแล้วก็มันสามารถกัดเรา แล้วมันจะทำให้นิ้วบวมแล้วจุดที่มันกัดมันจะทำให้บวมได้นะครับ
มันน่าจะตามกินไก่
เออเออ
เนี่ยเพื่อน
น่าจะเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าวันนี้เรายกไก่ขึ้นมากินด้านบนเนี่ย
ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้ครับมันอาจจะตามกลิ่นอาหารที่เรายกขึ้นมาข้างบนนะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยสกปรกมากเลยนะครับทุกคน
ได้กิน อืม <laughs> ตามที่พี่ได้ดูกันในคลิปแหละโอ้โหสุดยอดนะวันเนี้ย
ใช่ คือไก่เนี่ยสุดยอดจริงๆครับเหนียวจริงๆเหมาะสมแล้วที่เป็นไก่บ้านนะครับ
เออ ใช่ เออ
ผมเนี่ยฝากเพื่อนพุทธซื้อมาบอกว่าเอาไก่บ้านมาครับผมก็ไม่รู้ว่า
อ่า
เพื่อนพุทธเนี่ยไปเอาไก่บ้านตรงไหนมานะครับน่าจะเป็นไก่บ้านผสมไก่ชนอยู่นะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าไก่บ้าน 100%
ไก่บ้านเออ
เออ
โอ้โหทุกคนบอกเลยเหนียวจริงๆแต่ก็อร่อยนะผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากนะครับน้ำจิ้มอร่อยมากเสียแค่ไก่อย่างเดียวนะไก่นี่มันเหนียวเกินไปหน่อย
สุดยอด ครับ ใช่
แล้วก็เขตตรงนี้บอกกันเลยว่า โหสัตว์เยอะมากทุกคน ตอนที่เรามาถึงเนี่ยจะมีพวกกระรอกกระแตนมาหากินกล้วยป่าบริเวณหัวเราเนี่ยฝั่งนู้นอ่ะเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่เพราะว่าด้านบนเนินนั้นจะมีแต่กล้วยป่า
ใช่ดงกล้วยป่าแล้วก็ ตามฝั่งนู้นนะก็จะมีเสียงอะไรเดินก็ไม่รู้ครับในช่วงกลางคืนนะก็จะมีเสียงเดินเป็นระยะระยะนะ
ใช่
น่าจะเป็นพวกหนูมั้ง
น่าจะเป็นหนู
หนูแต่เสียงเดินค่อนข้างที่จะดังเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีอาวุธประจำกายด้วยนะครับมาเจอที่นี่นะครับผมก็เลย เอานอนลงแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อป้องกันตัวเราในยามฉุกเฉินขึ้นมานะครับทุกคนก็เก็บไว้อย่างนี้ถือว่าเป็นของใครเราไม่ทราบเหมือนกันนะ
ใช่ ก็วันนี้ก็
ถือว่า
รอลุ้นเหมือนกันว่าจะมีเจ้าของกลับมาหยิบแต่
เราทั้งสองคนก็รอลุ้นอยู่ครับว่า
ไม่เจอ
จะมีเจ้าของมารับไปเมื่อไหร่หรือว่าจะเป็นวันที่เรากลับเปล่าหรือว่าไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่เราเก็บไว้
กลับเปล่า ใช่
ก็อย่างดีนะทุกคนเราจะไม่ได้ยุ่งของเขานะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราออกจากป่านี้เขายังไม่มารับเราก็เก็บไว้ให้เขาเหมือนเดิมนะครับ
เก็บไว้ที่เดิม
เก็บไว้เหมือนเดิมเราจะไม่เอาไปส่งเดชหรือว่าเอาของเขาโดย ไม่ให้
ไม่ได้รับอนุญาต
ไม่ได้รับอนุญาตนะอาจจะเป็นการที่เราขโมยของคนอื่นไปได้นะ
ใช่
ถึงแม้มันจะอยู่ในป่าในเขาแบบนี้ก็ตามนะบางทีเนี่ย
ใช่ครับ
ยามฉุกเฉินเนี่ยเจ้าของเนี่ยอาจจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะมาหาอาวุธเขาไม่เจอนะเราก็เก็บไว้เขาตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่
วันนี้เนี่ยผมก็จะขอจบคลิปในยามค่ำคืนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาติดตามดูได้ว่า EP ที่2ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต่อเติมตรงไหนไปบ้างนะครับทุกคนแล้วก็เราเนี่ยจะทำได้มากขนาดไหนแล้วก็ความคืบหน้าจะประมาณไหนก็รอติดตามดูใน EP ต่อไปเลยนะครับบอกเลยว่า
ใช่
EP ต่อไปเนี่ยรับรองสนุกแน่นะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้แบบอลังการเลยนะครับผมสำหรับ
ครับผม มีงานทำแน่นอน
วันนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนในยามค่ำคืนแห่งป่ารัดกะเหรี่ยงนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับ
บายบายฝันดีครับพี่ๆครับผม